สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำการ modify ต่อปรีรถยนต์เข้ากับแอมป์จิ๋ว gemaudio 2.1 Channel แล้วก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์เข้ามาว่าให้แนะนำจุดต่อของแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 ให้หน่อยนะครับสำหรับแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 เราสามารถที่จะประยุกต์การต่อใช้งานกับปรีรถยนต์ได้ง่ายกว่า gemaudio นะครับเพราะว่าเขามี connector ไว้ต่อปรีไมค์ ZKM อยู่แล้ว เราก็นำเอาจุดนี้ละฮะ modify ต่อสายสัญญาณไปต่อเข้ากับปรีรถยนต์ เราก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ ก็คือนำเอาปรีรถยนต์เนี่ยมาแทนปรีไมค์นะครับ เพียงแค่เราก็เตรียมสายสัญญาณนะครับ แจ็ค RCA นะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะต่อเข้ากับปรีรถยนต์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะ modify นะครับ ต่อสายแจ็ค3 pin แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ สายสัญญาณแต่ละเส้นก็จะมีสายข้างในอยู่ 3 เส้นนะครับ นั่นก็คือสายสีแดงเสียงด้านขวา สายสีขาวเสียงด้านซ้าย และก็สาย clean ก็จะเป็น ground ของสัญญาณ เริ่มต้นผมก็จะต่อสาย ground นะครับ ซึ่งเป็น clean ของสัญญาณ และสายสีแดงก็จะเป็นสัญญาณเสียงด้านขวาหรือว่า R channel สายสีขาวเป็นเสียงด้านซ้ายหรือว่า L channel นี่นะครับสายเส้นแรกก็เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ได้สัญญาณ 3 เส้นนะครับ ground สัญญาณเสียงด้านขวาเสียงด้านซ้ายทำการหุ้มท่อหดให้เรียบร้อย สายอีกเส้นที่เหลือเราก็ต่อเหมือนกันนะครับ ก็มี 3 เส้นเหมือนกัน RL แล้วก็ ground สายสัญญาณก็จะเป็น 2 สายนะครับ สาย output แล้วก็สาย input และก่อนที่จะเชื่อมต่อสายสัญญาณ input output เราจะต้องมาปรับ dip switch J4 ตรงนี้นะฮะ จากปกติเขาจะอยู่ด้านบนก็ต้องปรับลงมาด้านล่างนะฮะ ตามที่ผมปรับให้ดูนะครับ สวิตช์3ตัวก็จะปรับลงมาหมด เพื่อที่จะเป็นการตัดวงจรให้ไปผ่านปรีรถยนต์นะครับ เริ่มต้นต่อสายสัญญาณ output ออกมาจากแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 ตัวนี้นะครับ นะฮะซ็อกเก็ตตัวนี้ก็จะเป็น to my board audio in นะครับ เราก็จะต่อออกจากซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้ากับ input ของตัวปรีรถยนต์นะครับ นี่นะฮะผมเข้า AUX in นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ output ของปรีรถยนต์นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะฮะว่าเอา output front หรือว่า output rear นะครับ ผมก็จะต่อออกจาก output front นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็น input มาเข้าซ็อกเก็ตของตัว ZK-ST21 นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ต่อแค่นี้นะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็ถือว่า ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแหล่งจ่ายไฟหรือว่าไฟเลี้ยงวงจรเราจะใช้ switching หรือว่าใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะฮะผมจะให้วงจรการต่อไฟเลี้ยงเป็นแนวทางนะครับก็ดูตามวงจรได้เลยครับ ไฟ 12 โวลต์จากแหล่งจ่ายจะเป็น switching หรือแบตเตอรี่แล้วแต่จะเลือกใช้งานสายไฟหลักสีแดงคู่บวกจะผ่าน main switch on off แยกไฟเลี้ยงออกเป็น 2 ชุดชุดที่ 1 boost ไฟจาก 12 โวลต์เป็น 30 โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ชุดที่ 2 จะถูกต่อมาเข้า preamp รถยนต์ที่เรา modify ต่อเพิ่มเติมเข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 นี่นะครับต่อสายตามวงจรที่ผมแนะนำเสร็จแล้วนะฮะ ซึ่งแหล่งจ่ายไฟเนี่ย ผมจะใช้จากแบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ จะแยกไฟออกเป็น 2 ชุดนะฮะชุดที่ 1 จะเลี้ยงปรีรถยนต์นะครับก็คือต่อตรงจากตัวแบต 12 โวลต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ก็จะอัพไฟ โดย Step Up Boost Converter 1,200 วัตต์นะครับจะอัพเป็น 30 โวลต์นะครับ มาเลี้ยงตัว ST21 นะครับ และลำโพงก็ต่อตามปกติ ก็คือ Subwoofer ผมใช้ 6.5 นิ้วไว้คู่ต่อที่ 2 โอห์ม กำลังวัตต์อยู่ที่ 350 วัตต์ของ Platinum X นะฮะต่อเข้าในส่วนของ sub นะครับ และลำโพงกลางแหลมก็ 6.5 นิ้วเหมือนกันนะครับข้างละ 100 วัตต์นะฮะความถี่ปีรถยนต์ 7 band ผมจะปรับไว้ตำแหน่งกลางทั้งหมดก่อนนะครับก่อนที่เราจะเปิดเพลงเนี่ยค่อยมาปรับแต่งเอานะฮะนี่นะครับ volume ก็ปรับไว้ประมาณ 8 นาฬิกานะฮะ และแอมจิ๋วก็จะปรับไว้ตรงกลางทั้งหมดนะครับ channel ขวาซ้ายเบสแหลมนะครับและก็ซับวูเฟอร์ frequency sub นะครับ ทำการป้อนไฟเข้าวงจรนะฮะ เริ่มต้นที่ไฟ 12.5 โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ปรับไฟขึ้นเป็น 30 โวลต์เพื่อที่จะเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 สังเกตว่าปรีรถยนต์ไฟเข้าแล้วนะฮะแล้วก็ on สวิตช์ในส่วนของ ST21 สัญญาณทั้งหมดที่ออกจาก IC Bluetooth เนี่ยจะมาผ่าน ตัวปรีรถยนต์นะฮะ เดี๋ยวจะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ทดสอบเปิดเพลง นี่ครับค่อยๆปรับเสียงเพลงขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อปรีรถยนต์เข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK-ST21 นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะฮะก็มันมีอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่เรา modify ดัดแปลงสัญญาณ Input Output มาผ่านปรีเท่านั้นนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ